ลำไยมือหนึ่ง ตอนการให้สารกระตุ้นทางใบในการผลิตลำไยนอกฤดูกาล การทำลำไยนอกฤดูกาล นอกจากการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตกระตุ้นทางดินแล้ว การใช้สารนี้พ่นทางใบยังเป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยให้ลำไยออกดอกนอกฤดูกาลค่ะ 1. ใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตในอัตรา 200-400 กรัม หรือ 2 ขีดถึง 4 ขีด ต่อน้ำ 200 ลิตร พ่น 2 ครั้ง ห่างกัน 7 วัน และไม่ควรใช้สารในปริมาณสูงกว่านี้ หากใช้ในอัตราสูง อาจทำให้ใบลำไยไหม้และร่วงได้ การเตรียมสารก่อนพ่น เกษตรกรควรนำสารมาละลายกับน้ำเปล่าให้หมด ก่อนเทใส่ถังพ่นยา 2. ระยะเวลาในการพ่น ควรพ่นในตอนเช้า หรือช่วงที่อากาศไม่ร้อน หากพ่นในช่วงที่อากาศร้อน อาจทำให้ใบลำไยเกิดอาการไหม้ได้ หลังจากพ่นแล้วควรพ่นสารใหม่อีกครั้งค่ะ 3. วิธีการพ่น ควรพ่นสารในช่วงที่ลำไยมีใบแก่เท่านั้น โดยพ่นให้ทั่วทรงพุ่ม เน้นบริเวณปลายยอดค่ะ เกษตรกรชาวสวนลำไยต้องสวมชุดป้องกันให้มิดชิด ควรทำความสะอาดชุดและร่างกายหลังการพ่นสาร โดยภายหลังจากการให้สาร เกษตรกรต้องมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้ลำไยขาดน้ำ โดยเฉพาะในช่วงที่ดอกเริ่มบาน ช่วงติดผล และช่วงพัฒนาการของผล อีกทั้งควรดูแลเรื่องแมลงศัตรูลำไยในช่วงออกดอก และควรจัดการธาตุอาหารเพื่อบำรุงต้นลำไยหลังจากมีการออกดอก เท่านี้เอง ต้นลำไยของพี่น้องเกษตรกรก็สามารถให้ผลผลิตที่มีคุณภาพตามต้องการได้ค่ะ